COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ สิบสี่ ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ คนโง่รำพึงในใจของตนว่าไม่มีพระเจ้า เขาทั้งหลายก็เลวทรามทำกิจการน่าเกลียดน่าชัง ไม่มีผู้ใดทำดี พระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูมนุษย์ทั้งหลาย ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่แสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหลงเจิ่นไปหมด เสื่อมทรามเหมือนกันทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดทำดี ไม่มีสักคนเดียว ผู้ทำความชั่วทุกคนไม่รู้หรือ คือผู้ที่กินประชากรของเราอย่างกินอาหาร และไม่ได้ร้องทูลพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นอย่างหวาดกลัวยิ่งนัก เพราะพระเจ้าสถิตกับพวกผู้ชอบธรรม พวกเจ้าหมายจะคว่ำแผนงานของคนยากจน แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขา ขอให้การช่วยกู้อิสราเอลออกมาจากซิโยน เมื่อพระยาเวห์ทรงให้ประชากรของพระองค์กลับสู่สภาพดี ยาโคบจะเปรมปรี อิสราเอลจะยินดี พระธรรมสดุดีที่มีความยาวมากที่สุดในพระคริสตธรรมคัมภีร์นั้น ในส่วนแรกหรือที่ใช้คำว่าบับที่หนึ่ง ได้แก่ สี่สิบเอ็ด บทแรกนั้น ผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งหากเราได้อ่านพระธรรมสดุดีก็จะคุ้นเคยกับรูปแบบการเขียนที่เป็นแนวบทกวีที่เป็นคำอธิษฐานและคำสรรเสริญพระเจ้า เนื้อหาในพระธรรมสดุดียังถูกใช้ในการแต่งเพลงนมัสการมากมายในปัจจุบันอีกด้วยนะครับ จุดประสงค์ของการเขียนเนื้อหาพระธรรมสดุดี นอกเหนือจากที่จะเป็นบทเพลงนมัสการหรือคำอธิษฐานที่เราพบได้เป็นส่วนใหญ่แล้ว เรายังพบเนื้อหาที่พรรณนาถึงวิถีชีวิตที่ดำเนินกับพระเจ้าผ่านทางผู้เขียน เช่นการสารภาพบาป ความรู้สึกต่อสิ่งที่กำลังเผชิญ ทางความสุขและความทุกข์อย่างสาหัส การร้องทูลต่อพระเจ้าในความไม่เป็นธรรม หรือบทเรียนชีวิตต่างๆ จึงกล่าวได้ว่าพระธรรมสดุดีนั้นมีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราในหลายๆด้านเลยนะครับ ในสดุดีบทที่ สิบสี่ นี้ผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดได้พรรณนาถึงวิถีชีวิตของคนที่เรียกว่าคนโง่และคนชั่ว ซึ่งคนโง่ที่พระคัมภีร์กล่าวถึงนั้นไม่ได้หมายถึงคนที่ไร้ความสามารถทางความคิด หรือมีความบกพร่องทางกายภาพใดๆนะครับ แต่ว่าคนโง่ที่พระคัมภีร์เขียนในที่นี้หมายถึงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า และปฏิเสธการมีอยู่ของพระองค์ แม้จะมีหลักฐานที่ประจักษ์ชัดมากมายที่ชี้ไปยังองค์พระผู้สร้าง รวมถึงคนที่ดูหมิ่นพระเจ้าด้วยนะครับ ส่วนคนชั่วในที่นี้ก็คือคนที่ไม่ดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าและเสื่อมทรามลงในจิตวิญญาณและในด้านศีลธรรมซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่คนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเท่านั้นนะครับแต่อาจหมายถึงผู้ที่เชื่อพระเจ้าแล้วแต่ละทิ้งทางของพระองค์ ซึ่งในหลายครั้งก็ทำร้ายพระกายของพระองค์เองด้วยพฤติกรรมของเขา คนทั้งสองประเภทนี้มีรากฐานเดียวกันก็คือการปฏิเสธพระเจ้าและปฏิเสธทางของพระองค์ แล้วเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าเขายึดมั่นในทางของตนเองพึ่งพาตนเองมีตัวเองเป็นศูนย์กลางและมั่นใจว่าทางนั้นเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา นี่เป็นสภาวะการหลงเจิ่นไปในฝ่ายวิญญาณนะครับท้ายที่สุดผลที่เขาได้รับนั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิดได้ เมื่อมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกยุคสมัยก็คือพวกเขาจะทำตามใจตัวเองด้วยความเย่อหยิ่ง เมื่อพระเจ้าทรงทอดพระเนตรมองลงมานะครับเห็นคนเหล่านั้นก็ไม่แตกต่างจากยุคสมัยที่มนุษย์ได้สร้างหอบาเบลโดยพวกเขาคิดว่าจะท้าทายความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ ในที่สุดพระเจ้าก็ทรงนำให้พวกเขากระจัดกระจายออกไป ความทะเยอทะยานของมนุษย์นั้นไม่มีความหมายอะไรเลยและเป็นการกระทำที่โง่เขลา จิตใจที่ถ่อมลงและแสวงหาพระเจ้าต่างหากคือสิ่งที่พระองค์ทรงมองหาในมนุษย์มากกว่าสิ่งใด และความชอบธรรมที่แท้จริงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เราทุกคนในฐานะผู้เชื่อนั้นเรารู้ว่าการแสวงหาพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญาที่แท้จริง ในทางกลับกันนะครับการไม่พึ่งพาพระเจ้าแม้เป็นเรื่องเพียงเล็กน้อยหรือเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นเหมือนกับการปฏิเสธพระองค์ในเรื่องนั้นๆ ซึ่งเราได้เห็นแล้วว่าพระคัมภีร์พูดถึงอย่างไรเกี่ยวกับคนที่ปฏิเสธพระองค์ ดังนั้นเราจึงควรแสวงหาพระเจ้าในทุกเวลาทุกเรื่องและให้พระองค์เข้ามามีส่วนในทุกพื้นที่ในชีวิตของเรา เมื่อเราเลือกที่จะเดินในทางชอบธรรมของพระเจ้าและตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตในทางนั้นเสมอ พระเจ้าจะทรงอยู่ข้างเราเมื่อมีภัยพยันตรายหรือการปองร้ายต่างๆที่เข้ามาพระองค์ก็จะทรงเป็นที่ลี้ภัยให้แก่เรา สิ่งที่เสียหายพระองค์จะทรงนำกลับคืนสู่สภาพดีและเราจะมีความชื่นชมยินดีอยู่ในชีวิตของเราเสมอ พระธรรมตอนนี้เป็นอีกหนึ่งพระสัญญาที่เราสามารถรับไว้เป็นของเราได้เพียงเราเชื่อและวางใจในพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้ากระองค์เชื่อและมั่นใจว่าทางของพระองค์นั้นสูงเกินกว่าทางของมนุษย์พระองค์ทรงสัพพัญญูและทรงรู้ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งดีสำหรับเราทุกคนและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพระองค์ทรงรักเรา ขอพระเจ้าทรงรักษาทางของเราให้อยู่ในทางอันชอบธรรมของพระองค์อย่าให้เราเป็นคนที่โง่เขลาและเป็นคนชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระองค์ ขอให้เรามีปัญญาที่จะเลือกพระเจ้าและพระองค์เป็นหนึ่งในทุกเรื่องอย่าให้ความเย่อหยิ่งครอบครองจิตใจและขอทรงอย่าให้ข้าพระองค์เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางและคิดว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพระองค์ ขอพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยแก่คนที่รักและวางชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ประชากรของพระองค์ในยามที่เผชิญความยากลำบาก ขอทรงช่วยเหลือคนที่รักพระองค์ให้กลับคืนสู่สภาพดี ขอพระองค์ทรงเป็นความหวังใจเดียวของข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์อธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ